สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่กบมาช่วยบ้านพี่ฟ้าทำความสะอาด พี่ฟ้าเลี้ยงแมวจรไว้30กว่าตัวนะคะ ก็อุปการะเจอแมวจรเจ็บป่วย เจอแมวจรโดนรถชน หรือว่าโดนเจอลูกแมวตัวเล็กๆ ก็เก็บมานะคะ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ วันนี้ก็มาทำบิ๊กคลีนนิ่งกันช่วยๆกันทำความสะอาดนะคะ
ไม่มีแรงทำแล้ว
อันนี้ค่ะ เป็นบ้าน ของเด็กๆโซนหนึ่ง ตรงนี้ ก็เอาไว้เป็นโซนกว้างขวางเลย ไม่ให้มีเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นนะคะ <laughs> เพราะว่าแมวเขาอยู่กันแล้วบางทีฉี่ทำเฟอร์นิเจอร์เสียหาย อันนี้ก็เป็นชั้น บ้านพี่ฟ้าเขาทำไว้ค่ะ เป็นกรงตะแกรงแล้วก็มีมุ้งลวดไม่ให้ยุงเข้ามานะคะ เข้าไหมลูก เข้าไหม เข้ามาลูกมา เข้ามาลูกเร็วเร็วหนูเข้ามา ไม่เข้าเหรอลูก หนูไม่เข้าหนูอย่าออกลูก ไม่ออก ไม่ออก เข้าไหม เข้าไหม เข้าไหมคะ เนี่ยค่ะ แมว อันนี้แมวน้อย นอนแล้วนะคะ เฟอร์นิเจอร์บ้านพี่ฟ้าก็มีง่ายๆค่ะ ว่าไงคะ ตัวนี้ น้ำตาล ขี้กลัวไม่เข้าหาคน พี่เขากำลังทำ ประตูทางลับ <laughs> ให้คนกับแมวทะลุเข้าออกได้หลังครัว ทะลุห้องนี้ได้ อันนี้ก็แมวป่วยนะ พี่ฟ้าไปช่วยเหลือมาจาก ท้ายซอยค่ะ เป็นแผลน่าจะโดนกัดหรือเป็นอะไร ช่วยมาเนาะ เดี๋ยวจะมีต่อเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกโซนหนึ่งในสวน เดี๋ยวไปถ่ายกัน ว่าไงลูก ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัว มาเร็ว วันนี้เรามาทำความสะอาดนะลูกนะ บ้านจะได้หอมๆลูกได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะต้องมีสิ่งของกำจัด บางสิ่งบางอย่างออกไปนะคะ เพราะแมวเขาฉี่เขา ทำสกปรกไว้เยอะ เดี๋ยวไปถ่ายโซนสวนกันนะ จบด้วยแมวเหมียวตัวน้อย นอนสบายเลย <laughs>